สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ MATA'S WORLD แล้วก็นุ้งนิ้งนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาติดตามผลต้นไผ่แมวกันนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการตัดแต่ง ตัว ไผ่ที่มันเหี่ยวแห้งให้แตกยอดใหม่นะคะ โดยประมาณคือตอนนี้สองสัปดาห์ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ตัวต้นไผ่จะแตกยอดออกมาเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ นุ้งนิ้งพาไปดูต้นไม้หน่อย พาไปดูต้นไผ่หน่อยเร็ว พาไปดูหน่อยเร็ว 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 ต้นไผ่แมว พาไปดูหน่อย ต้นไผ่แมวแตกยอดแล้ว นี่นะคะ อันนี้คือหลังจากที่เราทำการตัดมันไปโดยประมาณคือสองสัปดาห์นะคะ ก็ ก็เริ่มแตกแล้ว นิ้งก็เริ่มมาเล็มได้ละ เพราะมียอดละ นี่ค่ะ นี่คือหลังจากที่ตัด ไป ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็จะเริ่มแตกออกมาแล้ว รดน้ำชุ่มๆนะคะ ตอนที่รดประมาณวันเว้นวันค่ะ ค่ะ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับ ต้นไผ่แมวหลังจากที่เรามีการตัด ยอดทิ้งไปนะคะ ตอนนี้มันก็แตกใหม่มาแล้ว ก็โดยประมาณคือสองสัปดาห์ก็เริ่ม มียอดให้ได้แทะเล็มแล้วนะคะ สำหรับ คลิปนี้เป็นคลิปติดตามผลนะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่รับชมกัน สำหรับคราวหน้าจะดูอะไรกันอีก ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ